มาต่อกันดีกว่านะกับ session ที่สองนะ <laughs> อัดรอบเดียวไม่จบ อ๋อ นี่ไง
Still waiting for something.
พูดจบมันให้เราอัพตัวเลยวะเฮ้ย มันมีค่า agi ค่า int ด้วยวะ <laughs> มันมีหลายค่าเหมือนกันเว้ยเกมนี้ มีหลายค่ากว่าที่คิด เอาเวลอะไรดี เอาสักเวลสิบก่อนแล้วกันเออเรามีตัวนี้แล้วเหรอ อ๋อ ตัวนี้คือตัวที่เราได้มา ตอนกิจกรรม
Weather for snowboarding.
เอา แล้วเราเอาตัว
Least the land breakers are gone.
นั้นใส่ตี้มาไม่
We should start the emergency.
ได้เหรอ เดี๋ยวนะ ถ้าถ้าเราจัดทีมได้ปะเราจัดทีมนี่ไง แ ล้วเราเอาอีกตัวหนึ่งเข้ามาได้
Enfield ready for action.
ปะ
Waiting for your orders, Administrator.
เอ้ย ได้ด้วย <laughs> นี่เรามีสี่ตัวแล้วไปบวกมัน น้องสโนชายโชว์ดิ อ๋อ น้องเป็นโล่เหรอ น้องมายืนเหมือนตั้งโล่แล้วน้องไม่ทำอะไรเลยอะ
Show's over.
นี่โอ้โหแบบไปดิ ulti ulti นี่ ulti อี นี่อี หลบ
Yay!
โอ้โหสวยงาม
Some perfect teamwork. Cleave
ไม้ตายนักดาบมาปั๊บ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 โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ อัง นี้เจอของที่คุณต้องการแล้ว
You found the things you need.
ชิ้น ส่วนต้นแบบแท่นขุด
E W S T playmate.
Portable Originium rig.
ออริจิเนียม แบบพกพา ไหนดูซิ ยังไง
Excavated ore to power itself.
โอ้นี่มีแหล่งแร่ด้วยผมนึกถึง
This self-sustaining auto mine not require an external source of electricity, making it the best mining solution in the wilderness.
เกม พวก Real Time Strategy เลยที่ มันจะมีแบบว่ารถขนแร่กลับมาที่ฐานแล้วเราก็ สร้างรถถังมาอะไรเงี้ย พวก Red Alert อะไรเงี้ย ให้สร้างแท่นขุดแร่เนี่ยคล้ายมากเลยอ่า
Space I'm That you big owl treat us.
วางไป กด F เพื่อเปิด แล้วเราเราต้องมานั่งรับอันนี้เองเหรอเนี่ย โอ้แล้วมันมันขุดได้เรื่อยๆเลยเหรอ คือทุกวันต้องมาเช็คทุกแท่นเหรอ <laughs> มีกดรวมปะเนี่ย โอ้โห มันได้เป็นพันเลยเนี่ย มันน่าจะมีรับรวมเลยนะ
Now batches,
ผลิตโอริโกลัสโดยใช้
just like before.
unit กลั่น หลอมและเก็บใส่ใน
We'll make them by putting Originium ore.
กระเป๋าอ๋อ unit กลั่นหลอมคือข้อสี่อ๋อ อันนี้ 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 โอ้เดี๋ยวนะ เราต้องเก็บจากตรงนั้น แล้วเอามาลำเลียงใส่ตรงนี้ด้วยตัวเราเองเนี่ยนะ คือไม่มีคนงานขนให้เหรอ <laughs> ไม่มีคนงานขนแบบ Warcraft นี่เหรอ อ่า ครบสามสิบแล้ว เออ นี่ อย่างน้อยเราทำภารกิจสำเร็จด้วยตัวเราเองนะฮะ
Fabulous! Try to deploy the shredding unit close to the P A C.
อ่า ใช้ พีเอ ซี เพื่อก่อตั้ง unit บด อันนี้เหมือนเป็นฐานใหญ่ของเราเนอะ เอ่อขณะอยู่ในพื้นที่ เอ ไอ ซี ให้กด Z เอ่อ โอ้พวกนี้คือวัสดุที่ใช้ทำ unit บดย่อยก็คืออันนี้ห้าชิ้น ซึ่งเรามีอยู่แล้วพอดี ก็เลยได้ unit บดย่อยขึ้นมา แล้วเราจะวางตรงไหนล่ะ อ่างั้นเรามาวาง โอ้ต้องวางข้างเสาไฟฟ้าด้วยปะอ่าวางอยู่ตรงนี้
Damn it.
คือต้องเอาแร่มามาบดตรงนี้ มันเหมือนหลายหลายขั้นจังวะ
Simple and intuitive, right? It shares the same
เดี๋ยวนะ อันนี้จากแร่เหมือนจากแร่ดิบเป็นแร่ที่ใช้ได้
basic control panel
เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า โอ้จากแร่ดิบ
as the refining unit.
เป็นสองอันที่แตกต่างกัน อันนี้เป็นโอลิ
I say it's time to shred some originium ore to powder.
โกคลัส อันนี้เป็นผง ซึ่งซึ่งเป็นคนละแบบกัน
To the arsenal.
โอเค ได้ผงมาแล้ว ได้เวลาไปที่คลังแสง เติมเกมฮิตค่ายหมีได้ที่นี่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองพร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมสุดฮิตของ HoYoVerse ทั้ง สาม เกมอย่าง Genshin Impact honkaistarrail และ zenlesszonezero กับ lakoi เติมเว็บบริการผ่อนได้ให้เงินคืนเพื่อนำมาใช้เป็นส่วนลดการเติมครั้งถัดไปด้วย เติม LINE แอด Richman Shop ได้เลยมีแอดมินรอตอบรอเติมไม่มีวันหยุด พร้อมมีโปร flash sale ด้วยเด้อ เติมเร็ววันนี้ที่ Richman Shop No one เรื่องเติมเกม
Payload
คุณมาแล้วสถานการณ์เครียดของเรา
prep the explosives and mark the detonation site.
ไม่ได้ดีขึ้นเลย ฉันเตรียมระเบิดและทำจุด หมายเอาไว้แล้ว
Don't worry, there's no risk of
เอาผงไป
Ho ho ho! And then
ถัง ระเบิดพร้อมแล้ว
this barrel of Originium bombs is ready up!
งานระเบิด หรือถอนและเก็บ กวาด
And our A I C factory has been deployed.
คุณสามารถใช้โรงงานผลิตระเบิดเพิ่มได้ ด้วย
Really likes explosives.
ชอบระเบิดจริงๆสินะเนี่ย ระเบิดสร้างได้หลังจากนั้นกดปุ่มโจมตีเพื่อขว้างระเบิด จะมีวัตถุระเบิดแบบพกพาปริมาณมากได้ด้วยเมื่อมีโรงงานที่อัปเกรด
Hope I don't miss.
เหมือนเหมือนมาแก้ puzzle มากกว่าเนอะ ระเบิดอะ
Right on target. I give that explosion a
โอ้แค่นี้เองเหรอ เหมือนแก้ puzzle เนอะ
Fireworks.
Take a peek.
เอ้ยอ๋อนี่ไงคลังแสงนี่ไง
It's my duty to make sure.
คือมาซื้ออาวุธนะฮะอ่าซึ่งอาวุธพวกนี้เนี่ยก็จะไม่ได้ใช้เลยในอนาคตนะเพราะจะต้องใช้อาวุธกาชานะ <laughs> ดาบนี้มันจะอัปเกรดเราไหมไม่เป็นไรเราซื้อไปก่อนอ่าเอาอาวุธใหม่แล้วอ่ะ
Still waiting for something?
ไหนดูสิ เฮ้ยมันมีของสามดาวด้วยเหรอเนี่ยโอ้มันมีสามดาวสี่ดาวห้าดาวหกดาวเลยนะนี่มันมันเริ่มจะจะดาวเยอะแล้วนะอ๋ออันนี้คือ ปลด ล็อกร้านอาวุธนะฮะ
Come find me if you need anything.
ต้องการอะไรแล้วก็บอกฉันได้เลยนะแต่ก็คือจะไม่ได้ใช้หรอกเพราะเราจะใช้อาวุธกาชานะฮะ กดปุ่ม L ค้างไว้คือคลิกที่นี่อ๋ออันนี้คือ artifact เหรออ๋อแล้วก็จะ craft เกราะเวลสิบมานะฮะโอ้มีหลายอย่างเลยนะเนี่ยเกราะถุงมือชุดเครื่องมือแล้วมีอุปกรณ์ยุทธวิธีด้วยว่า stat มันหลายอย่างเหมือนกันเนาะ แล้วพอ เป็นภาษาไทยแล้วมันก็งงๆนิดนึง
Fine product of industrial manufacturing.
ติดตั้งยุทธวิธีคืออะไรวะอ๋อคือเลือดปุ๊บกดฮิวเลยอันนี้คือศักยภาพของโอเปอเรเตอร์อ๋ออันนี้คือแบบกลุ่มดาวแน่เลยอ๋อนึกว่าต่างกันอ๋อของทุกของทุกคนเป็นหน้าตาเดียวกันหมดเลยวะนึกว่าหน้าตาไม่เหมือนกันนะ นี่ถือดาฮอปเจ็ดเอาก็เอาดาบใหญ่ให้ไอ้นี่ถือได้เลย ทำไมมันไม่ให้เลือกเปลี่ยนอาวุธวะเนี่ยเมนูเปลี่ยนอาวุธกูอยู่ไหน <laughs> ขอโทษนะเปลี่ยนอาวุธไม่เจอมันเปลี่ยนอาวุธยังไงวะเนี่ย <laughs> ไม่น่าเชื่อนี่ฉันเล่นเกมมาเป็นล้านเกมหาเมนูเปลี่ยนอาวุธเกมนี้ไม่เจอเกมผิดหรือฉันผิด <laughs> เดี๋ยวนะทุกคนทุกคนการเปลี่ยนอาวุธปกติต้องกดที่ไหนต้องกดที่อาวุธตรงนี้ถูกไหมกดปุ๊บอ่ะขึ้นตรงนี้มาสลับอ๋อสลับอยู่ข้างล่าง <laughs> โง่มากมึงไม่เห็นสลับเหรอเฮ้ยไม่เห็นสลับว่ะเหี้ยมันมีสลับอยู่ตรงนี้โอ้โหเล่นภาษาไทยเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหเจอละเจอละอ่ะโอเคเคลียร์ มันมาดักรอเราเพื่อขัดขวางกองสนับสนุน อย่าฆ่าฉันเลยเอาเฮ้ยมันฆ่าพวกเดียวกันเฮ้ย แคลนแข็งแกร่งของพวกเราไม่ต้องการพวกขี้ขลาดหรอกนะ เอามึงฆ่าพวกเดียวกันทำไมเนี่ย ศัตรูเหรอ นั่นไงฆ่ามัน แสดงให้พวกมันเห็นพลังของแคลน
They are blocking our own.
จัดการมันเลยเฉิน ไอ้ลุยไปจัดการวงในเลยดีกว่า นี่จัดการหัวหน้าเลยนี่หลบ จัดการหัวหน้าเลยครับทุกคนนี่นี่ นี่นี่ นี่หลบได้ด้วยนี่จัดการหัวหน้าเลยดีกว่า นี่มาชาร์จหัวหน้าเลยนี่ นี่ ตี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  นี่หลบหลบหน่อยนี่เคาะ หนึ่งอีนี่อีตี เคาะหลบ ตี ตีอี นี่โหมันอึดมากเลยว่ะ ไม่ตายหน่อย นี่อุ้ยมันอึดมากเลยว่ะ นี่มีน้ำแข็งฮิวนะฮะ อ๋อตัวน้ำแข็งมันเหมือนเป็นตัวฮิวนะ อ๋ออุ้ยอุ้ยกด skill ไม่ทันอุ้ยเลือดลดเยอะมาก อุ้ยมันโหดว่ะ มันโหดว่ะ ฮิวฮิวฮิวน้ำแข็งมาฮิว เออฮิวหน่อยเออนี่นี่ ไม่ตายไม่ตายอาเบโด นี่แบกหน่อย หลบ สวยหลอดเบรกเต็มแล้วนี่หลอดเบรกแตกตายเรียบร้อย ฮิวหน่อยน้ำแข็ง นี่ เออน้ำแข็งตัวฮิวจริงด้วยโอ้โห
Ugh, more L Bs?
คิดถูก ที่เอาตัวน้ำแข็งเข้ามา
Careful, Perlica. These mobs are something else.
เฮ้ยมีตัวมีตัวแบบผู้หญิงเอวบางด้วยเอาวะ ก่อนหน้านี้มีแต่ชายโฉดเจอผู้หญิงเอวบางอุ้ยแล้วมีคนช่วย เอาวะ เอ้ยมีปืนมีปืนโอ้โหมีปืนทำไมมึงไม่ใช้วะมึงใช้ดาบทำไมในก่อนนั้นเนี่ย โอ้โหเท่เฉย เอาแล้วเอาปืนมาจ่อหน้ากูทำไมกูหัวหน้ามึงนะเว้ยมึงมึงทำเท่ทำไมเนี่ยมึงทำเท่เอาปืนจ่อหน้าหัวหน้าใหญ่ทำไมเนี่ยฮะ
Brave one.
ช่างกล้าหาญนะพระเจ้าคุณต้อง เป็น Endminister ในตำนานแน่ๆ
You must be the legendary Entello formally reporting to
คาเทโลบูฟ กาลูพิโน
Administrator.
ขอรายงานตัวอย่างเป็นทางการเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำโทษก่อนมึงโดนลงโทษก่อน มึง
That's how.
การเล็งปืนใส่เพื่อนชาวเอ็นฟิลไม่ต้องยอมไม่ได้เออเนี่ยเพอริก้า
Pointing your gun at a fellow Endfielder is never acceptable.
จัดการมาดิโ
Have I made my...
Uh,
ทษทีหัวหน้างานเพอริก้าเป็นเหตุฉุกละหุ
It was an emergency, and I failed to notice.
กแล้วฉันก็ไม่ทัน เห็น แล้วมันจะเกิดขึ้นอีก เออดี
I will hold you to that.
ขอโทษแล้วดีมากจำไว้แล้ว กัน
I'm on it. The Bone Crushers have sabotaged the devices for controlling the bridge.
<laughs> ฉันจัดการเองพวก Bone Crusher พังอุปกรณ์ควบคุม สะพานและตัดสาย
These raiders only focused on raiding.
ไฟทิ้งไปแล้ว สวิตช์ไม่ทำงาน ไม่มีน้ำมัน
We must reconnect it to an electrical grid.
ต้องเชื่อมต่อกับกิจไฟฟ้ากลับไปยังไงโอ้โหต้องทอดสายจากฐานใหญ่มาถึงนี่เลยเหรอเฮ้ยมาทำงานโยงเสาอีกแล้ว โอ้นี่ไง โอเคเอากูลาก กูรู้สึกเปลืองเสาไหมไม่รู้เนอะ <laughs> รู้สึกเปลืองเสาไม่รู้มาตั้งต้นใหม่ตรงนี้เนี่ยแต่โอเคอะอย่างน้อยเราก็ ทอดสะพานสำเร็จ คู่มือปฏิบัติการปลดล็อกแล้วรายวันเฮ้ยรายวันมาแล้วเหรอ อ่านี่ไงได้ อี เอ็กซ์ พี มาแล้วเอาเว้ยเอ้ยอันนี้แหละคือจุดสำคัญเลยทุกคนรายวันเนี่ยสำคัญที่สุดเลยเพราะตอนนี้เรามีเรซินแล้วเหรออ๋อนี่ไงอันนี้ปะค่าสตินี่ปะทีนี้เราเราจะใช้ค่าสติยังไงล่ะคือถ้าตามหลักอ่ะเราก็ต้องเอาค่าสติไปฟาร์มเวลเนาะแต่เข้าใจว่าเดี๋ยวเล่นไปน่าจะมีดันที่มันใช้ค่าสติได้เนาะแปลว่าทุกคนใคร
Oh, and it lingers. All the do you smell something burning?
ที่เริ่มเล่นวันแรกอ่ะควรเล่นอย่างน้อยมาให้ถึงจุดนี้นะ
Smells like a bone crusher.
เราเล่นวันแรกเราเล่นไม่ถึงจุดนี้ <laughs> ตกวันนี้เดียวเองก็ถ้าได้ถึงจุดนี้เนี่ยก็จะจะคุ้มนะเพราะว่ามันจะได้ อี เอ็กซ์ พี ประจำวันเลย
This haze
บอกนี่ดูมืดมนแล้วหนู
seems
จริงๆ
really dark and depressing.
โหมันดำมืดแดงนะ
A death stack.
แ Dense Stack Dense Stack คือสิ่งก่อสร้างที่เป็นเครื่องหมาย
Marked Bone Crusher territories.
อาณาเขตของ
Bone Crusher chiefs also use these territorial furnaces as symbols of their power.
Bone Crusher แสดง อำนาจเผาด้วยสิ่งที่ปล้นมา ได้
Dense stacks
โห โหดมาก
can definitely pose
หมอกหนาขนาด นี้ต้องอันตรายต่อร่างกายมนุษย์แน่ๆ เข้าสู่เส้นทางผ่านหุบเขา
Careful.
<laughs>
We should avoid this haze for now.
นึกว่าเข้าได้ดันกูออกมาเฉย จะไปทางไหนดีล่ะเนี่ย มองหาเส้นทางอื่นอ่ะเราไปตรงเหมือนเสาวาร์ปตรงนั้นก่อนแล้วกัน
Living in this area, but
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ
seen anyone.
ออริลีน โอ้มันเหมือนพวกไอ้คูลัสต่างๆที่เก็บเพื่อ
I hear
เหมือนสำรวจอะเนาะ เหมือนสำรวจเก็บแล้วก็เพิ่ม stamina วางแพ็คย่อย เอาว่า ขั้นต่อไปคือสร้างสิ่งปลูกสร้างด้านการสู้
They will give us automatic fire support.
ไอ้ย่าสร้างป้อมสร้าง
Let's start with the most basic.
ป้อมไอ้ย่า
Need the originium
ได้ข่าวว่า
What?
Arknights เป็น เกม Tower Defense อ๋อ
Don't worry, Jin.
นี่ไงมันจะ สร้างป้อม
Endfield fellow Endfielders.
เอ่อกดที่นี่เพื่อตรวจสอบวัสดุที่เก็บไว้ เรียนรู้วิธีทำให้โลจิสติกเป็นอัตโนมัติ โอ้โห เอาว่ะโลจิสติกอัตโนมัติว่ะ เปิดแผง port ขาออกหุ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เลือก item หนึ่งรายการ อ่ะ แค่นี้เหรอ สายพานขนส่ง โอ้ มี port ออกกับ port เข้าเจ๋งว่ะ <laughs> นี่มัน ยู เอส บี ชัดๆเชื่อมต่อสายจาก port ขาออกไปยัง port ขาเข้า โอ้ นี่มีสายพานด้วย โอ้นี่ไงเอ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ โรงงานกูเริ่มมีสายพานแล้ว ขั้นต่อไปคือการย้ายโอดิโกคลัสกลับไปที่โรงเก็บวัสดุ เออเริ่มวางสายพานที่ port ขาออก คือไอ้แพ็คเนี่ยเป็นเป็นเหมือนโกดังอ่ะ คืออันนี้คือลำเลียงวัสดุออกไปประมวลผลแล้วก็แล้วก็ขนกลับมาด้วย ขนกลับมาด้วยนะ โอ้เนี่ยมันมี port ขึ้นให้ดูโคตรเจ๋ง เฮ้ยระบบดีชอบอันนี้ว่ะ แต่ว่าปวดหัวนิดหน่อยนะ อ๋อ เอาว่าเริ่ม automation แล้วเว้ย แม่มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัยจริงๆ นี่ยืนรอจนครบ โอ้โหโอ้นี่ก็แล้วพอแล้วขั้นต่อไปคือสิ่งปลูกสร้างด้านการต่อสู้ แถบการต่อสู้ ป้อม เอาว่า Tower Defense แล้วไงวะเดี๋ยวนะ แล้วมันจะสู้อัตโนมัติให้เราเหรอ อ่ะลองดู เอาว่าไปวาง Tower Defense กันเถอะ โอ้โหเกมแนวนี้เราก็เล่นมา
We need to find a good, advantageous.
พอตัวอยู่นะ Tower Defense เนี่ย บอมปืน อ่าโอเค มีระยะโจมตีด้วย โอ้โห ชัดเจน จำนวนสิ่งปลูกสร้างจำกัดโดยความจุโปรโตคอลอ่าอันนี้ก็ใช่ เกม Tower Defense ต้องมีจำกัด เดี๋ยวมันจะเยอะเกิน ใช้เสาหลักไฟฟ้า เริ่มรับส่งข้อมูล เออ นี่ไง เสียบ
Nicely done.
เอ้ยป้อมมาแล้วเว้ย
You're gonna give those landbreakers a world of hurt. That's right.
โหย เจ๋งโอ้โห
Really stop?
Tower Defense แบบ
No, just move on to the hills.
แบบอะไรอะแบบ Open Open World เอาเว้ย มีตัวมาแล้ว ไหน โชว์ป้อมดิ จัดการมัน นี่ยิง ยิง โอ้โห นี่ได้ feel มาก โอ้โห เอาว่า โอ้ยได้ feel tower defense มากเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดาว่ะ Arknights Arknights นี่ไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้โห เสียดายไม่เคยเล่นเกมหลักมัน ใช้ได้เลยนะฮะ เพิ่มความรุ่งเรืองของค่าย ระบบพัฒนาระบบภูมิภาค เชี่ย การจัดการค่าย คือทุกคนผมอัดคลิปเสร็จผมต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแน่นอน เพราะว่ามันเนื้อหาเยอะมาก แล้วภาษาไทยอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องนี่พูดจริง แต่ว่าเออจะได้เห็นไปด้วยกัน เนี่ยอ่านไม่เข้าใจเลยอ่ะ แปลกมากเลยแบบ การจัดหาสินค้าทุกครั้งจะได้รับการตอบแทนด้วยธนบัตรคลังหุบเขา เฮ้ย โอ้โห มันจริงจังมากเลยว่ะ ความรุ่งเรืองของค่ายว่ะ ค่อยๆเพิ่มว่ะ ไม่ธรรมดา โอเค โห สุดยอด มาทุกคนตอนนี้เราก็เล่นมาต่อนิดนึงแล้วนะ อ้าว เราอยู่ต่อหน้าบอสแล้วนะฮะ มันจะเป็นบอสของฉากแรก แอคแรกสุดนะ ลุยเลยดี กว่า
How does he move so fast with all that bulk?
โรดานนี้มาถึงหลบอย่างพิ้ว เพิ่งเห็นว่าหน้าบังเนี่ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เออ อย่างนี้ชัดขึ้น โอเค อย่างนี้ไม่ค่อยบังอะไรละ มาอย่างนี้แหละ เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ อี combo อี combo combo หลบ อี เอ้ย ทำไมจะตาย เอ้ย มันเมื่อกี้มันหลบไม่ได้นี่หว่า <laughs> เมื่อกี้เหมือนจะหลบได้แต่หลบไม่ได้ ดูเลือดดิ โอ้โห เลือดกูจะตาย เอ้ย หลบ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  โอ้ย อุ้ย เหมือนจะหลบได้พอดี หลบ อุ้ย เหมือนจะหลบได้ โอ้โห มันทำไมมันเลือดเหลือสี่ร้อยแล้วล่ะ ต้อง ต้อง ต้องกินยาก่อนไหมเนี่ย โอ้โห ดูจะตายให้ได้ ฉันดูจะตายให้ได้ตอนนี้ หลบ เออ หลบหลบหลบ ดูแล้วแล้วเราต้องเล่นตัวอื่น เล่นตัวอื่น เออ นี่นี่เล่นตัวนี้แทน เล่นตัวนี้ เล่นตัวนี้ อ้า มาเล่นปุ๊บก็โดนชนเลย อันตีใส่มัน นี่ โอ้โห บอสมันอื่นนะเนี่ย นี่ โอ้ย ตัวนี้ยิงไกลด้วย <laughs> ตัวนี้ยิงไกลด้วยดูปลอดภัย แต่ว่าตี้เรามันจะตายเปล่าเนี่ยฮะ นี่ โอ้โห เบรกไปดิ อ้าว มี cutscene ด้วยนะฮะ อ้าว ล้ม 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 ยังไง โอ้ย อย่าบอกนะมันเปลี่ยนร่างอ่ะ อย่าบอกนะโหดกว่าเดิม โอ้โห โอ้โห อ่ะแล้วเนี่ยสูบควันเข้าไป เพิ่มพลัง เพิ่มพลังเยอะเลย โอ้โห แย่ละ ดูน่ากลัวมาก หาที่กำบัง กำบังเร็ว กำบัง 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 โอ้โห โอ้โห นี่โมเดลโดโตเล่เลยเนี่ย โอ้โห นี่โมเดลโดโตเล่ชัด ต้องหลบหลังกำแพงนะ เฮ้ย มึงเกมเพิ่งออกมา ทำไมมึงไม่กระดิ่งเหมือนบอส ที่เพิ่งตีไป โอ้โห นี่มันอีหมอชัดๆ ทรงเดียวกันนี้ หลบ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  ว้าย อุ้ย เกือบไม่ทัน โอ้โห นี่ขนาดวิ่งออกแบบหันหลังวิ่งเลยนะ เกือบออกไม่ทัน บ้าบอ นี่ นี่ ฮิวฮิวฮิวเออมีฮิวเออฮิวฮิว ฮิวหน่อยฮิวหน่อย นี่ นี่ล้มล้ม นี่ combo นี่ combo combo ลบเออสวย นี่ลบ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 โอ้ยทัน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  โอ้ยเกือบเกือบไม่รอด เฮ้ยมันกระโดดมาตรงกลางทำไมอะโอ้ยมันใช้ท่าพิเศษมาอีกแล้วกำแพงกำแพง ท่าเซตกำแพงมาอีกแล้ว ยืนหลังกำแพงทุกคน ใจร่มๆ โอ้โหเรียบร้อยขอบคุณที่ให้กำแพง ขอบคุณที่เปิดกำแพงเอ้ยลบโอ้โหเกือบโดนอีกแล้วเอ้ยลบลบ อุ้ยหลบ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 ทันหลบทันโอ้โหเกือบแล้ว ฟ้าผ่าไปรุนแรงนี่หกร้อยแปดสิบแปดครับผม เออ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเลือดมันน้อยแล้วทุกคนพยายามเข้า พยายามเข้า อย่าตายนะเว้ยคนอื่นอ่ะ <laughs> คนอื่นอ่ะอย่าตายนะเว้ย นี่ของไม่ตายเลยเอ้ยหลบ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 โอ้ยกดผิดกดผิดกดผิดหลบหลบอ้ายเต็มเต็มเลยโอ้โห โอ้โห เต็มเต็มเลยครับผม โอ้โหเรียบร้อยกดผิดปุ่มก็มาอุ้ยมันกระจายกำลังต้องเปิดนันติ นี่เปิดนันติฮิวฮิว ผมไม่ยอมตายหรอกไม่ยอมตายหรอกนะ combo นี่ combo นี่ combo นี่นี่นี่อีกนิดเดียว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 เอ้ยกำแพง กำแพงเอ้ยหลบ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 กดตีผิดกดตีผิดโอ้ยโอ้ยเกือบแล้ว โอ้โหเมื่อกี้กดตีผิดตัวเลื่อนไปข้างหน้า ตกกระจาย ลบเอ้ยชนะแล้วใช่ไหม โอ้โหสุดยอด นี่ถ้าเราไม่ไม่เปลี่ยนเป็นตัวยิงไกลมายืนยิงมันจะรอดไหมวะเนี่ย คนนั้นต้องตายไปกับข้า ป๊าบนี่ เจอพี่หมาพี่หมาโอ้โหขย้ำหัว สุดยอดพี่หมาแล้วหัวจัดตรงประเด็นยอดเยี่ยมที่สุด ต้องขอบคุณเอ็นมิน จนเราเขาถูกเปิดเผย อ่ายังไม่จบอีกควันนี่มาอีกแล้วเฮ้ยแต่เราเคลียร์บอสแล้วปะเราต้องเทพแล้วเด็กตอนเนี้ย เฮ้ย คือเราอ่ะไม่ค่อยชอบแบบส่วนตัวนะไม่ไม่ค่อยชอบดีไซน์แบบมีหางมีหูอะไรเงี้ย ชอบเราชอบคนนะดิ
Sincere.
Commendation.
นี่โอ้โหตัวร้ายตัวร้ายหน้าสวย
Your memories may be gone,
ความทรงจำของคุณอาจเลือนหายไปแต่ดูท่านสิ
still striving so hard to be a leader, a savior,
ยังคงพยายาม อย่างหนักเพื่อเป็นผู้นำ ผู้กอบกู้และเป็นทรรา
and a tyrant.
อ้าวมันทรยศฝั่งนี้มาเหรอ เฮ้ยพอดคล้ายๆแบบ อูว่าเลยว่ะรู้จักกับทุกคนเนี่ย
Do you and I truly differ?
แกกับข้าต่างกันจริงเหรอ เฮ้ยแต่หน้าสวยอยู่นะ โอ้โหพลังเยอะด้วยดิประเด็นน่ะ เอาแล้วไม่ฆ่าเราด้วยทำไมไม่ฆ่าเราอะ ปล่อยเราไว้ทำไมเนี่ยทำตัวแปลกๆแล้ว อะไรไอหมาป่านั่นกระโดดไปไหนแล้วเนี่ยเส้นทางถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกลับไปที่ฐานทัพอ้าวนี่คือตัดเรากลับเลยเหรออ้าวตัดกลับเลยจริงๆอ้าวเดินกลับมาถึงแล้วนะฮะ แบบแปลนโรงงานโอ้ my god โอ้โหอัปเกรดเทคโนโลยีโอ้นี่แท่นขุดเหมืองไฟฟ้าใช้การขนส่งในสะพานเพื่อลำเลียงแร่ไป ไปได้โอ้โห
That little buddy over there is the protocol data logger.
อันนั้นคือ
It helps detect data
อะไรอะ <laughs> ลูกโป่งหน้า โชว์รูมรถนะฮะ
and provides
Plenty of protocol data loggers in this area.
รวบรวมข้อมูลเพียงพอจะ ทำงานในลักษณะนี้ใครคิดดีไซน์อีกเครื่องนี่วะดึงข้อมูล
They'll behave like this. All right, Endmin, let's start with our electric mining rig tech upgrade.
อุ้ย อ้าว ระเบิดเฉย เอาแค่นี้เหรอระเบิดหายไปแล้วโอ้มันเป็นเหมือนกับให้เราสำรวจไปหาแน่เลยแล้วก็เอา ผลลัพธ์จากการสำรวจมาวิจัยตรงนี้โอ้เป็น quest เริ่มต้นเหรอโอ้ต้องจำลองการสร้างฐานด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหคือตึกแต่ละตึกมันเอฟเฟกต์ต่างกันเนอะมันก็เลยให้เราไป simulate การสร้างตึกกับอารมณ์เหมือนว่าดูว่ามัน interact กับทรัพยากรต่างๆยังไง ต้องเก็บอันนี้ก่อนนะดิ แล้วก็เอาอันหกวางใหม่อ๋อ อ่าโอเคมีแท่นสองแท่นแล้ว แล้วก็เสาไฟเสาไฟเสาไฟอันไหนนี่นี่เสาไฟเสาไฟตรงนี้ อ่าแล้วก็ไปลากสายไฟมาเสียบเสาอันนี้ โอเค ได้หนึ่งแล้วเว้ย <laughs> โอ้โหเกมนี้สุดยอด อ่ะไปต่อดิอ่ะทีนี้เราเอาเครื่องขุดเหมือนเดิมวางใส่ไอ้ม่วงๆเนี่ยเออนะนะโอ้โห ห้าสิบเจ็ดเสียบ โอเคสำเร็จอ่าดึงมาปึ๊บโอเค มอบแร่ออริจิเนียมและแร่ amethyst ให้กับอังเดรโอ้โหเป็นไง การเก็บแร่ครั้งแรกของเราประสบความสำเร็จได้ด้วยดีรับเหล่านี้ไปเอาไปเลย
Nicely, but I don't think.
โรงงานผลิตเสื้อผ้า
Endfield has a comprehensive plan.
เอ้ย จะทำโรงงานผลิตเสื้อผ้าเหรอกดปุ่มลัด L การประกอบอุปกรณ์ชุดหมีคนงานเหมืองธนบัตรคลังหุบเขาและส่วนประกอบ amethyst คลิกที่นี่เพื่อดูส่วนประกอบ amethyst อยู่ปลดล็อกเทคโนโลยีอุปกรณ์ โอ้โห craft ใช่ไหม craft ของใช่ไหมอ่าแต่อันนี้มันไม่มีอะเด็ต้องทำไง อ๋อต้องวิจัยอันนี้เหรอมีทำเครื่องหมายโปรโตคอลด้วยอ่าแต่เราเราเอาอันนี้ก่อนอ่ะอ่าได้แล้วแล้วไงต่ออ๋อต้องต้องซิมด้วยเหรออันนี้ก็ต้องซิมโอ้โหตึกใหม่มาก็ต้องซิมอีกหุ้ยระบบมันเยอะใช้ได้เลยเนี่ย unit ทำอุปกรณ์นะฮะใช้สายพานขนส่งเพื่อเดินระบบการผลิตให้สมบูรณ์แร่ออริจิเนียมและ amethyst สามารถแปรรูปเพื่อผลิตโอลิโกลัสและ amethyst ตามลำดับ unit กลั่นหลอมออกมาให้แล้วโห เอาว่ะอ่าอ่าโอเคเข้าใจได้อ่ะรูหนึ่งเป็น Originium อ่าโอเคอ่ะอันนี้เลือกเป็น amethyst มันสอนเยอะเหมือนกันเนาะ แต่ก็ก็คือผมว่ามันก็โอเคนะถ้าพวกนี้มันจะสอนเยอะนิดนึงอ่ะใช้สายพานขนส่งเชื่อมช่องนี้กับช่องนี้แล้วก็เชื่อมช่องนี้กับช่องนี้ อ่ารอให้วัสดุทั้งสองชนิดถูกส่งไปยังอุปกรณ์เพื่อเริ่มขั้นตอนการผลิตส่วนประกอบ amethyst นี่มาแล้วทุกคนโอ้โหคือทำให้การ craft ของมันยากขึ้นนิดนึงอะว่าง่าย <laughs> เยี่ยมเลยมาแล้วอะไรวะเนี่ยเราต้องตั้งสายการผลิตส่วนประกอบอุปกรณ์อีกหนึ่งสายเพื่อเพิ่มความเร็วใช้พิมพ์เขียวเพื่อเร่งการผลิตคืออะไรวะเนี่ยวางพิมพ์เขียวอ๋อพิมพ์เขียวมันก็แค่ว่าเอาไอ้ไอ้ไอ้พวกเนี้ยเป็นมาเป็น format เดียวกันแค่นั้นเองก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเออไอคอนไอเทมที่แสดงเหนือ port ควบคุมคือไอเทมที่สามารถผ่านสะพานขนส่งนี้ได้อย่างอิสระดูไอคอน port ควบคุมไอเทมทั้งสองแล้วเลือกเพื่อเอาออกอ๋ออันนี้มันอีกฝั่งนึงอ๋อไอพิมพ์เขียวมันยังไม่ได้เอาออกพิมพ์เขียวมันแค่แปะลงไปแล้วเราก็ไปเลือกว่าสายไหนเอาอะไรออกเท่านั้นอ่าเข้าใจแล้วทีนี้เราก็ตอนนี้ก็คือเราผลิตอยู่สองลายพร้อมกันก็คือพิมพ์เขียวอ่ะมันก็คือแต่ละอันนี่แหละแต่ว่าอารมณ์เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นสำเร็จรูปอ่ะเป็นสำเร็จรูปออกมาอ่าโอเคโอเคเข้าใจแล้วก็ถ้าใช้พิมพ์เขียวได้ก็ใช้พิมพ์เขียวมาเลยก็จะประหยัดเวลาไม่ต้องมาแบบว่าวางทีละอันแต่ให้เราเข้าใจว่าภายในนั้นมันมี amethyst อันนึงมี originium อันนึงอะไรเนี่ยทำไมกูต้องมานั่งท่องอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ถึงเวลาเปิดกาชานะเวลพนักงานสิบพอดีนะฮะโอเค แต่ก็ยังไม่เห็นว่ามันมีคอนเทนต์อะไรที่มันดูยากขนาดนั้นนะคือ ยังไม่แน่ใจว่า
Far more important than drilling a move over and over.
โรงงานเนี่ยมัน มันสุดท้ายมันเพื่ออะไรแต่ว่าก็เข้าใจว่าทำของแหละแต่ที่นี้ถ้าของจะกาชามันดีกว่าอยู่ดีมันจะเปิดโรงงานทำไมวะแต่ก็อะเล่นไปก่อนแล้วกันเนาะเปิดกาชาเลยดีกว่าอ่าสี่สิบครั้งนะตู้นี้นะได้ห้าดาวแน่ๆนะทีนี้ตัวตัวที่เราอยากได้คืออะไรอ่ะเท่าที่ดูแบบ tier list มานะตัวที่เก่งคือผู้หญิงหัวฟ้าเนี่ย Last Right นะกับโพกรานิชนิกเนี่ยนะเอาหนึ่งในสองตัวนี้กันอ่ะอาเรเลียไม่เอาเพราะว่าเดี๋ยวได้ฟรีอยู่แล้วนะฮะโอเคไหมอาวุธหกดาวที่เลือกได้เว้ยเลือกอาวุธได้ด้วยว่ะก็คือเราได้ตัวไหนเราก็เลือกอาวุธของตัวนั้นประจำตัวได้เลยเหรอโอ้อย่างเด็ดอ่ะเริ่มเลยนะครับผมลุย ลากลงเพื่อเริ่มการสรรหาป๊าบโอ้โหมีต้องให้ลากลงด้วย อะไรอ่ะ โอ้ส่ง port ลงมา ส่ง port ลงมาจากยานโอ้ส่งแบบเจ้าหน้าที่ลงมาพิเศษ สีทองนี่คือสีทองคือตัวสีดาวปกติ อ่า
Op Z seven Skirm.
สีม่วงคือตัว สามดาวนะ มันใช้สีหลอกเราทุกคน
Captain Akekuri of Operation Team Z seven reporting in.
มันมันใช้สีหลอกคนที่เคยเล่นแบบคนที่เคยเล่นเกมอื่นๆมาเฮ้ยจะ
Catch. Op Team Z seven.
ว่าไปตัวมันเยอะเว้ย
My
Catcher Catcher พวกนี้เป็นตัวละครหมดเลย เนี่ย
Op Z seven Skirmisher, Fuo.
คืออย่างเกนชินอ่ะถ้าเกิดสามดาว มันจะกลายเป็นอาวุธหมดใช่ป่ะแต่เนี้ย
Got anything to say? No?
มันเป็นตัวละครหมดเลยว่ะโอเคคุริแล้วมันคนเดิมมันลงมาซ้ำได้ไง
Captain!
เนี่ย
Anton of Op Z seven reporting for duty.
ฮะ แอนเทา
Op Z
ฟูโอไรท์ อ่ะตัวห้าดาวมา แล้วตัว
Hello Wolfgar Drupi,
อ้าว ไอ้ได้ไอ้วูฟนี่ซ้ำ
Endgame Crisis Team. I represent the pack.
<laughs> ได้ไอ้ วูฟนี่ซ้ำเฉยอย่าง
Any animal,
วะเนี่ย
as long as I
โอ้โหแม่หน้าเปิดกาชามันเท่จริงเว้ย อ่ะ แล้วก็อะไรเนี่ยมันได้อะไรเยอะแยะไปหมด อ๋อ พวกกลุ่มดาว พวกนี้คือกลุ่มดาว อ่ะ อันนี้ครั้งแรกนะฮะ ไปต่อครั้งที่สองลุย มา ถึงเวลาเปิดกาชา ไม่เห็นเล่นมาตั้งนาน ปาด นี่ โอ้โห นี่ยังคงสีทองนะ ก็คือเราไม่ได้ก่อนหรอก แล้วก็คงได้สุดท้ายแหละ อ่ะ มาค่อยๆดูกันต่อสิ
And
เฮ้ย ได้แอนทาวมาอีกตัวหนึ่ง
up.
I have always believed that you will lead us up.
เฮ้ย ได้ เพอร์ดิก้า ด้วย อ้าว เพอร์ดิก้าซ้ำมาดิ อ้าว ได้สี่ดาวซ้ำมานะ เพอร์ดิก้า ได้กลุ่มดาวเพอร์ดิก้ามา อ่ะ ไปต่อ อ่า ไปต่อรอบที่สามนะฮะ รอบนี้สีอะไร ปาด ยังคงเป็นสีทองเหมือนเดิมนะฮะ รอบนี้ skip เลยแล้วกัน น่าจะไม่มีอะไรมาก
Well, well, look who it is.
ได้ตัวห้าดาวตัวใหม่ชื่อ
The legendary M.
เอวิเวนนาเฮ้ยตัวนี้ตัว
Am I looking all right from this angle?
นี้หน้าตาดีใช้ได้เว้ย มีหูอีกแล้ว หูกระต่ายเว้ยแต่หน้าตาดีว่ะ เออ เหมือนเป็นตัว damage ได้อยู่นะ ผู้สร้าง damage แต่ไม่ค่อยชอบดีไซน์ตัวละครทุกตัวมีหูเลยว่ะ ใครชอบบ้าง
Who's due for some bad luck this?
ตัวนี้มีหูปะแต่หน้าตาดีนะ คือหน้าตาแบบเกมนี้คือก็ออกแบบหน้าตามาใช้ได้นะ แต่ทำไมทุกตัวต้องมีหูด้วยวะ
Myself.
เฮ้ย แต่ตัวนี้น่า สวยกว่าที่คิด
Where are we headed?
เพิ่งเคยเห็นตัวนี้ครั้งแรก เฮ้ย แอนิเมชันดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้เท่อยู่นะ เอา เอาวีเวนย่าเนี่ย อ่ามา ครั้งสุดท้าย อันนี้แน่นอนการันตีละ ตั๋วชุดนี้หมดแล้ว ไป โอ้ มันรู้ตั้งแต่เลื่อนเลยเหรอเนี่ย โอ้ นึกว่ามันรู้ตอนพอร์ตลงนะ มันรู้ตั้งแต่เลื่อนเลยว่าได้ตัวสีแดงอะ มาเขาให้ โอ้โห เอาว่ะ เอาขอตัวหัวฟ้า ทุกคน ผมขอตัวหัวฟ้า โอเคไหม ที่ชื่อ Last Rite อะ มายังไง มาแล้ว มาแล้ว และ
Greetings, Administrator.
และ ว้าย ตัวที่ผมไม่เอา โอ้โห
The geologist from Rhodes Island.
กูเลิกเล่นแล้วเกมนี้ โอ้โห ได้ตัวฟรี
My current focus is the geological disaster.
ไอ้เหี้ยน่าเกลียดจัด ไอ้เหี้ย อย่าบอกใครนะ เปิดได้ตัวแจกฟรีสายฮิวอะ โอ้โห นอกจากจะไม่ได้ตัว นอกจากจะไม่ได้ตัวที่ต้องการแล้ว ยังได้ตัวแจกฟรีอีก โอ้โห เชี่ยน่าเกลียดจัด โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ได้ โอ้โห หลอนมาก ขนลุก โอ้โห ตัวอื่นเท่ๆสวยๆเยอะแยะไม่มา มาตัวแจกฟรี โอ้โห จะร้องไห้ เดี๋ยวนะ อ่า ทุกคนเรามีตั๋วตู้ถาวรสามสิบ <laughs> เรามีตั๋วตู้ถาวรสามสิบ อ่า เรามากดเล่นกัน ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เกมนี้อาจจะได้เลิกเล่นเร็วกว่าที่คิด <laughs> คือมัน มันอกหักจริงนะ พอมันได้เล่นมาตั้งนานอ่ะ ได้แบบ ได้ตัว แจกฟรีอ่ะ
I am Egret.
ทุกคน มันไม่ใช่เรื่องนะ มันโอกาสมันตั้งหนึ่งในห้า หนึ่งในหกเนี่ยฮะ ผมไม่ลุ้นเลย อ่ะ กดอีกสองรอบแล้วกัน นี่ ก็ยังเป็นตัวธรรมดาอยู่นะ skip ไป skip ไป ไม่ตื่นเต้นแล้ วสีเหลืองเนี่ย
Excuse me, is this where we sign?
อาเลส เอ้ย ได้สองตัวเลยเนี่ย
Wanna come snowboarding with me?
อ๋อ ส โนชัยเรามีแล้วนะ ได้อาเลสกับสโนชัย อ่ะอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายแล้ว ปึ๊บก็ยังไม่ได้ตัว ที่เป็นอุ้ยไซฮีตัวนี้หน้าตาดีจัง
Oh, knowledge
เอ้ยมีแพนด้าด้วยโอ้โหแพนด้า texture ดีจัด โอ้โหนี่คือแพนด้าแบบมึง texture แบบแพนด้าจริงๆเลยอะ
You got a job?
แล้วก็
Contemplation, computation,
ไซฮีนะ
utterance,
ตัวนี้ตัวฮิว
abandonment.
เป็นตัวฮิวที่ดูดีกว่า ดูดีกว่าไออีกตัวหนึ่งอีกเว้ย อ่ะทุกคน ก็ ครบแล้วกาชาเสร็จแล้วก็ได้ทีมมานะ ก็มองโลกในแง่ดีคือเราได้ตัวหกดาวที่เป็นตัวขัดหนึ่งเลย เราได้ขัดหนึ่งเลยนะฮะ ก็ คือน่าเกลียดมากเลยอ่ะยังยังทำใจไม่ได้อ่ะคือยังยังทำใจไม่ได้ที่แบบว่า เนี่ย day สามเนี่ย เรียกเข้าร่วมได้เนี่ยคือฟรี คือตัวฟรีคืออะไรโอ้โหนี่นี่เลิกเล่นจริงอะเนี่ยนี่ถ้าเกิดว่าสร้างโรงงานแล้วมันไม่ตื่นเต้นนี่เลิกเล่นนะเนี่ย <laughs> โอเคก็เป็นอันจบนะคลิปเอ่อเปิดศักราช Arknights Endfield ของ Lakoi Play นะก็เดี๋ยวอาจจะมีคลิปแบบสรุปจริงจังให้อีกคลิปหนึ่งที่เป็นแบบข้อควรรู้อะไรเงี้ยแต่ว่าคลิปนี้ก็เอาเป็นประสบการณ์แบบเรียนรู้ไปพร้อมๆกับ tutorial ของเกมนะ ก็ค่อนข้างรู้สึกว่ามันสอนเยอะนะแต่ว่าด้วยภาษาก็จะแอบงงนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดช้าๆอ่านๆไปอ่ะ ก็เข้าใจได้ดีนะแต่ทีเนี้ยก็หลังจากนี้เนี่ยจะมีระบบอะไรมาต่อก็ติดตามชมตอนต่อไปแล้วก็การอัปเดตของเกมนี้กันนะครับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอยากให้ลาก่อนเล่นต่อไหมก็คอมเมนต์มาได้นะบ๊ายบายไหนดูซิกดทำให้ตายได้ไหม
Your end awaits.
วู้ <laughs>